มีความต้องการแก้ไขมาตรา หกสิบเก้า ในพระราชกำหนดการประมงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และถ้ามาตราเนี้ยมันถูกแก้ไขจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาตรา หกสิบเก้า เนี่ยถ้ามันถูกแก้ไขได้อะก็จะมีการอนุญาตให้ใช้ตาอวนที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรทำการประมงในเวลากลางคืนได้ แต่ต้องทำประมงในระยะ สิบสอง ไมล์ทะเลนับจากชายฝั่ง และแน่นอนว่าผลกระทบที่ตามมาเนี่ยมีเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟัง ปัญหาแรกก็คือการตัดตอนสัตว์น้ำวัยอ่อน เพราะว่าตาอวนที่เล็กกว่า สองจุดห้า เซนเนี่ยสามารถจับสัตว์น้ำเศรษฐกิจวัยอ่อนได้อย่างง่ายดายทำให้สัตว์น้ำพวกนี้ไม่มีโอกาสไปเติบโต และสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานเป็นปลารุ่นใหม่ขึ้นมา ปัญหาที่สองจะเกิดการทำประมงเกินขนาดหรือ overfishing เพราะว่าการจับปลาที่มีขนาดเล็กเกินไปส่งผลให้ประชากรปลาลดลง และอาจนำไปสู่การสูญพันธุ์ของสัตว์น้ำในอนาคตได้ ปัญหาที่สาม ระบบนิเวศทางทะเลเสียหาย เพราะว่าการจับปลากระตักให้ได้ปริมาณมากขึ้นเนี่ยเกิดผลที่ตามมาก็คือจำนวนของปลากระตักในธรรมชาติจะลดน้อยลงไป เป็นสาเหตุให้สัตว์น้ำที่บริโภคปลากระตักเช่นนกทะเลและวาฬขาดแคลนแหล่งอาหารได้